เออคุณผ hey, ู้ติตะโกนเนี่ยนี่เย็บเบรดิลเหรอเรเคโมดีเนี่ยโปรคุณยอภาษาไหนดิเทโอโลยีไคดออะมีโอเคเย็บไข่เนี่ยเตวราโปรก็ยกเราแต่1 2 300เย็บไข่เนี่ยมาแล้วต่ายไนใช่ไข่อ๋อแน่ใช่กับอภิเดต้องขึ้นเนี่ยไม่ว่าโอเคนี่กับเกมเนี่ยบยอเราจะเปลี่ยนมั้ยอ่ะไข่เดี๋ยวเราปรํามั้ยปรําอ่ะนั่นเราชอร์ตเจออื้อไม่ใช่เลยจะไม่เปลี่ยนเลยใช่ปรํามั้ย แกเลยแงอเนาะแง่ยร่ยยันอยู่ขางะแง่รอคูเน่ใคเน่แปะวหล่อนพี่หลนคิบิคิบิแกเลยผาดรถคิบิชวรตันนี้อยู่ยงนี้ไว้ละเยกิโลถ้าใครเอไม่ไหวแล้วถ้าใคเลือด้งไหนมันอะไกเนี่ยยันที่เดียว่บ้าอีปุ๊บเว้ยปุ๊เลยอ๋อเลยเลยอ่นี่นึกเลยอยู่ที่อยู่รถตันน่ะแร้ยเนยรถเลี้ยงบ้านรอยู่ที่บ้านนี่ย่ลูกกิโลละมานี่แง่กิโลเลย ข่าปัญญาอ๋อยนยมันอะไรเลกนี่กิโลเลเด้ยอูบูนี้อราบูเ้อูเีกรดวลีออเนึ่กันแต่อนันจะานารันนี้เรอไอเลิกกับขอดนีแล้วนะอ๋ยังไงดูนี่บอกวาเออยังไงดูเนยังไงดูพโกวา่าหฮะเลย อ่าพ่อคนนี้นะพ่ออะไรวะดูမျိုးๆเลยป้วนดูမျိုးๆမျိုးๆละมัวညပ် plan นี้เนาะละนี่ไม่มีเลยอยู่คําอ๋อตะไกลโอ้ยละติ๊กตี้ดูเออมนต์นี่เอาละบลูอืมไว้สติเดี๋ยวเราอําบูสัมปุงใหม่มอก็ทําเหมือนเดิมป่ะรออ่ะมวยสัจจีซโลกว่าคลอมีแบบแบ่แล้วน่ะมุนัสสวยเนาะเล่นนี่กันเนี่ยก็มันแล่อย่าง

đang... lên đây <laughs> mà mẹ đuôi nè. Đan đã mẹ đi. mẹ đua nè, kia đã mẹ ra bên đi. lâu này. Bắt lâu này nghe chi? Hả? Ờ. chỉ đi. Ngà, ngà, chỉ, ngà chỉ <cười> <cười> nga, nha. Nga, nga chỉ nga chỉ khoe thôi là. Ừ, bây giờ tôi đang chỉ thôi. For what the ี่ีนี่ได้บ้ยาเลยโด้อนยาเอเดงาฉีทนะไ่มียาีทุ่นาีท่แต่ละทุนถือแลวมียเออผัดเนี้ยัดเนี้ยัดเนีปลาาชางเราเวอที่โอ้ผัดโอไปยอี่ด็กเขานนีชองชอบโน้าแดงมอบนวันน่เี่ยนีออเี่ออนเรตอสยเบีจริงวะยันียัน เราชอบจริงอะเออดีไพเลยงเนี่ยดีมีเนี่ยอะไอมฮะนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ะนี่ยเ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 ลย่ยเนี่ยนม่ยเนี่บเน่ยเนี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 ยเนี่เนี่ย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 ันี่ยเนี่อเออ่นียนี่นี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่เนี่ยเนี่นียน่ยเนี่ยนี่ยนี่นนกนเยนเนยเนีนย่ีเียเ่เีเยเ่นีนน่น่นยเยเปเนี่ยน่ีน

thi đó xìm chạy lò nè bé bì bọ nà nà bế tà có giá là bọt thỏ giá à lên cho khí bế ơ hơ kẻ lệ bố ấy bố đây mê mê à nè đây đi nè lù mưng hả tô luôn mà dần đi là cái mẹ hả đây đi là Ok, mẹ đây đi xa đó bro wow bố quay vậy à quay tiêu đá mà chết nó

เขาออนัสงัวทุเล่ๆชูชูอื้องัวท่อนี่งินดัวท่อนี่มื้อนี้กินน่ะโหอยู่ได้ที่โทได้ที่แล้วโหเลยลุงว่ามาท่อบ่โมลามาลามาลาฉุกติพอเลยโอ้ยได้โอ้ยอย่ารีบตัวอย่าเรเคมุดีมั้ยโอ้ยอบูซาบูตะลาบูซาบูเนี่ยโกโกละมาบลอืม เดิมแรวเราใส่ใน่าอ้้ทีอ่ะวมานาจเลได้เอามาสิเจซเจนเลอีอีจใจอีเดอนเกอซีเจเอร์เกออ่ะออเรามาเนี่ยดิอีมาที่อะเกอรอะไรอ่ะรู้อ่ะอลยอีมีวินใยโอคใส่นวอมานาจจอไม่อกโอเคอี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 มานดอ่ะอใส่ในวมานาจใจอเรเยเอาไว้ในวิลาเน่ยๆลวซีเจตูดท้อไปตัโอ้ยเจ้าบวยตาล่ะแกมาจบู

Màu mùi vô an, màu he he hai đẹp Cú cú he he Mấy bà mùi vô này, cầm mùi mì ô này Thế nó ăn ừ. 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 là Thì khí vậy

Xin <C> lỗi hư clip bà qua <da> là vô con đấy nó, còn nhớ con lê lê, con nó, lẹ, ta ừ. có một vài <laughs> nhà <laughs> lẹ, ừ. bắt ra nó, tiêu xem chắc quả tío không, khi <laughs> khi ba ba, đây giờ YouTube trên này nói, trên nhà luôn. YouTube trên này, chắc ở đi được vào không? Qua qua bơi rồi chơi mà nó, lúc mà qua bơi rồi Ờ, lại là bị cái mà, cái cái mà. thui Ờ, thì làm mặc mặc bro bro bro, chè đi bro. Web bro mặc đi bro mặc bro. เว็บร้องมาเมื่กเลี้มาเมื่อเลี้ยจาเมื่อเลี้จเราจะโอ้เรืองจาได้จะได้อเรื่องจะพันนี่อะเออเรื่องจะพันนี่